สารพัดหนาว หนาวอากาศห่มผ้าหลายก็คลายหนาว หนาวแตกร้าวต้องอภัยไม่ถือสา หนาวอารมณ์เกลียดโกรธโปรดเมตตา หนาวตัณหาต้องสงบเคารพธรรม หนาวชีวิตมีมิตรดีช่วยชี้แนะ หนาวหล่อแหละต้องเพ่งเพียรอย่าเวียนต่ำ หนาวเป็นหนี้ต้องพึ่งตนพ้นเวรกรรม หนาวใจดำแจกน้ำใจจะได้ดี หนาวเหงาหงอยร้อยดวงใจใฝ่กุศล หนาวยากจนต้องขยันอย่าหันหนี หนาวขาดมิตรอย่าขาดธรรมย้ำไมตรี หนาวน้องพี่มีเมตตามาแบ่งปัน หนาวการงานต้องทำงานเบิกบานสุข หนาวเป็นทุกข์ต้องปลุกใจอย่าไหวหวั่น หนาวปัญหามีปัญญามาแก้กัน หนาวใจนั้นหมั่นทำบุญมีคุณธรรม สาธุ